สวัสดีจ้า พบกับป้าเบนอีกเช่นเคย คลิปนี้ป้าเบนจะมา รีวิวการยืดผม เส้นเล็กบางให้ดูหนาพองตัว อันนี้ เหมาะกับ คุณผู้ชายที่ผมบางแล้วอยากจะให้พองตัว เดี๋ยวก็มาดูกัน อันนี้เส้นเล็กนะ เส้นเล็กด้านหน้าก็มีหยิกหน่อยๆ ป้าเบนก็มาใช้แชมพูเปิดเกล็ดผม สระ2 ครั้ง ครั้งแรกก็สระแล้วล้างเลย ครั้งที่2ก็สระแล้ว หมักปลายไว้สัก 10 นาที เนื่องด้วย คุณลูกค้า เพิ่งทำสีผมมา หมักให้เส้นผม พร้อมรับ ครีมยืด เดี๋ยววันนี้ป้าเบนจะใช้ครีมยืดขั้นตอนเดียวนะ โดยการใส่ เป็น โลม้วนผม จะใส่ โลเล็กใหญ่ขนาดไหนก็ต้องดูเรายังต้องการให้ผม พองตัวแค่ไหน อันนี้ต้องการจะ ให้ พองตัวเยอะหน่อย เหมือนเวลา เราเสยผมธรรมดาแล้ว ให้มันไปในทิศทางที่เราต้องการ พอป้าเบนสระแชมพูเปิดเกล็ดผมไปแล้วเนี่ย เส้นผมจะนิ่ม มือมาก คราวนี้เราก็พร้อมที่จะมาทำเคมีเป่าไฟอ่อนนะ เป่าไฟอ่อนจน ค่อนข้างแห้ง สัก 80% ครีมยืด ขั้นตอนเดียว โดยที่ไม่ใช้ครีมโกรก ป้าเบนจะใช้เป็นโลใหญ่ แต่อันนี้ของป้าเบนเป็นโลหนาม โลหนามเนี่ยถ้าเราไม่ลูดผมให้ ตรง ระวังจะเป็นฝอยนะ ถ้าใครไม่ชำนาญไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ ควรใช้เป็นโลที่ไม่มีหนาม เพราะเราต้องลูดผมให้ตึงที่สุด อันนี้เราจะใส่ครีมยืดก่อน แล้วเราก็อย่าหวีอย่าป้ายครีมจนถึงหนังศีรษะนะ อันนี้ป้าเบนป้ายปลายก่อนแผ่วๆ แล้วเราก็ป้ายช่อต่อช่อ ลูดโล เวลาใส่ไปแล้วเราก็ลูดไปสุดปลาย แล้วก็ม้วนกลับ อันนี้ป้าเบนใส่ ครีมยืดชุ่มแล้วนะ ถ้าเราใช้โล ที่หนักมาก ก็จะหลุดออกจาก ครีมยืดป้าเบนเลยใช้เป็นโลที่มีหนาม แต่ถ้าคนไม่ชำนาญพอ โลไม่มีหนาม จะฝอยนะ ต้องระวัง ลูดใช้วิธีลูดดันโลขึ้น แล้วค่อยม้วน หวีให้ตึง ลูดแล้วก็ดันโลขึ้น แล้วค่อยม้วน อย่างน้อยปลายต้องแนบนะ ถ้าเราอยากให้พองมาก เราต้องดันโลไปข้างหน้า เยอะๆ ก็ทำแบบนี้จนกว่า ตรงไหนจะ ใส่โลไม่ได้ ความยาวใส่โลไม่ได้ เราก็ใช้ใส่ครีมยืด แล้วก็ดันโคนขึ้นหน่อย ให้ปลาย งุ้มเข้านิดๆ ดันโคนขึ้น ปลายงุ้มเข้านิดๆ อันนี้หัวนี้ป้าเบนทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง แล้วก็ไปล้างออก เห็นปะไม่ยากอย่างที่คิด ทำง่าย เผื่อคุณผู้ชายคนไหนอยากจะ ให้ผมดู หนาตัว เป็นทรงดูหนาและเป็นทรง พองตัวขึ้น ป้าเบนก็จะล้างออก แล้วก็ใส่ทรีทเมนต์บำรุง พอ ไปเป่า ก็เป็นทรงเลยนะ โดยที่เรา ไม่ต้องไปไดอะไรเลย เหมาะกับคุณผู้ชายที่มีชั่วโมงเร่งด่วน แต่อยากให้ผมเป็นทรง ไม่แบนลีบติดหนังหัว เป็นการ ยืดผม ให้ดูพองตัว อันนี้เราก็ มาสระไอ้มาเป่าขอโทษมาเป่า ไฟปานกลาง จนกว่าจะแห้ง ไม่ต้องไดนะเป่าจนแห้ง ก็จะได้ทรงตามต้องการ ผมก็จะ พองตัว จากผมแนบๆโคนผมก็จะตั้งขึ้นแค่เราใช้ มือเฉยๆผมก็ไปตามที่เราต้องการ เหมาะสำหรับคนที่ผมบาง ผมแนบ อยากจะ จัดทรงได้ง่าย